สวัสดีครับ สวัสดีกับเด็กๆทุกๆคนนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยคุณครูจะมาสอนนะครับในหัวข้อที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้ก็คือการสร้างปุ่มนะครับพร้อมกับแบบทดสอบแล้วได้คะแนน นะครับสร้างปุ่มแบบทดสอบได้คะแนน ซึ่งในที่นี้เนี่ยเป็นการสร้างปุ่มนะครับเพื่อจะทำเป็นแบบทดสอบเมื่อไหร่กด นะครับกดปุ่มที่ถูกต้องเมื่อไหร่กดข้อที่ถูกต้องก็จะมีการบวกคะแนนไปให้นะครับแล้วก็จะทำการไปในหน้าถัดไป ส่วนปุ่มที่ไม่ถูกเนี่ยอาจจะมีการลดคะแนนหรือไม่ต้องเพิ่มคะแนนนะครับ แต่ทั้ง2อย่างเนี่ยนะครับมันมีวัตถุประสงค์เพื่อจะไปในหน้าถัดไปนะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ไม่ยากเลยครับ เรามีแค่ส่วนที่ต้องเพิ่มเติม 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำโค้ดใส่ปุ่มเหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วที่ได้สอนไปนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าที่บอกว่ามันไม่ยากเลยเนี่ยมันมีส่วนไหนบ้างที่มีข้อแตกต่างออกไปไปดูกันเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกับองค์ประกอบของโค้ดนะครับ Action Script 3.0 ของการทำปุ่มก่อนนะครับ โค้ดเดิมเลยครับนักเรียนครับ stop ครับ อันนี้ก็คือของอาทิตย์ที่แล้วครับ โค้ดของการ stop ให้หยุดเล่นนะครับ ให้หยุดการกระทำในหน้านั้นนะครับ แล้ว ชื่อปุ่มนะครับตามด้วย add event นะครับ listener mouse click นะครับ mouse event click นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ function ย้ำว่าชื่อ function กับชื่อปุ่มเนี่ยจะต้องไม่เหมือนกัน นะครับ จากนั้น function นะครับตามด้วยชื่อปุ่ม แล้วก็เมื่อไหร่ที่เมาส์เนี่ยเริ่มทำการคลิกขึ้นมาเนี่ยก็จะไป gotoAndPlay ในหน้าที่ต้องการ อันนี้ก็คือโค้ดเดิมครับ ต่อไปครับโค้ดที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ของอาทิตย์นี้นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 มาดูครับนักเรียน ส่วนที่ 1 ก็คือเป็นการประกาศตัวแปรนะครับ เป็นการประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า score นะครับ ก็คือแต้มเนี่ยเองนะฮะ เป็นการประกาศตัวแปรแต้มนะครับ ให้มีการ input เข้ามาในระบบ โดยจะกำกับว่า เฮ้ย ไอ้สกอร์ที่เข้ามาเนี่ยเริ่มต้นที่0นะ ตัวแปรที่เข้านะครับ ตัวแปรที่ชื่อสกอร์เนี่ยเมื่อไหร่มาถึงหน้านี้นะครับ รับค่าเนี่ยจะมีการกำหนดค่าของสกอร์เนี่ยเริ่มต้นที่0ซึ่ง ตัวแปรนี้นะครับ ตัวแปรของโค้ดนี้เนี่ยจะใช้นะครับ ใช้สำหรับ หน้าแรกของแบบทดสอบ เท่านั้น นะครับ มันมีการใช้เป็นหน้าแรกของแบบทดสอบทำไมจึงเป็นหน้าแรกครับ เพราะว่าเมื่อไหร่มาถึงหน้านี้ครับ สกอร์เนี่ยจะถูก reset แต้มเนี่ยจะถูก reset เป็น0ทันที ถ้าสมมุติว่าเราเอาโค้ดเนี่ยไปอยู่ในทุกๆหน้าครับ นั่นหมายความว่าแต้มสกอร์ของเราเนี่ยพอไปหน้าถัดไปถ้ามีโค้ดนี้ก็เริ่มที่0ครับ ไปหน้าถัดไปเริ่มโค้ดนี้ก็เริ่มที่0ครับ มันมีการ reset อยู่ตลอดเวลาเลยจำเป็นต้องเอาไว้ที่หน้าแรก นะครับ ต่อไปครับเด็กๆครับ โค้ดในส่วนที่2ครับ โค้ดในส่วนที่2เนี่ย อธิบายอันที่ 1 ก่อน นะครับ เป็นการกำหนดว่าถ้า กดข้อที่ถูก ไปจิ้มเอาข้อที่ถูกปุ่มที่ถูกต้องนะครับจะมีการกำหนดค่าสกอร์เนี่ยให้บวกนะครับมีการบวกคะแนนเท่ากับ2คะแนนเข้าไปในระบบ นะครับและทำการ nextFrame ไปเล่นในหน้าถัดไป ครูถ้าไม่ใส่ nextFrame ได้หรือเปล่าจะทำการ gotoAndPlay ก็ได้ครับ จะทำการ gotoAndPlay แล้วใส่ตัวเลขหน้าก็ได้นะครับ ก็ได้ นะครับแต่ในที่นี้ก็คือเราไม่ต้องมาใส่เลขหน้าอยู่เราก็เปลี่ยนแปลงโค้ดจาก gotoAndPlay ไปเป็น nextFrame ครับนั่นหมายความว่าโอ้ไปเล่นในหน้าถัดไป นี่คือโค้ดในส่วนที่2ครับ ต่อไปโค้ดในส่วนที่3ครับก็คือโค้ดที่เป็นข้อสรุปนะครับเป็นหน้าที่สรุปผลของสกอร์ครับรวบรวมว่าคะแนนที่ผ่านมาหน้าที่1หน้าที่2หน้าที่3มันมีการรวบรวมแต้มนะครับและจะมีการแสดงผลนะครับในตำแหน่งของกล่องข้อความที่เราสร้างเอาไว้ สำหรับโค้ดนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ในส่วนไหนบ้าง 1 อยู่แล้วก็คือทำเป็นแบบทดสอบ 2 อาจจะมีการเก็บแต้มครับเก็บแต้มหรือมีการคำนวณนะครับเมื่อไหร่ที่กดปุ่มนี้เนี่ยจะมีการบวกเพิ่มจำนวนเท่าไหร่ไปเมื่อไหร่ที่กดปุ่มนี้จะมีการลบไปจำนวนเท่าไหร่ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็จะมีการคำนวณให้สกอร์เนี่ยมีการบวกลบ เป็นจำนวนเท่าไหร่ก็สามารถทำได้ ไม่ช้ากันเลยครับสำหรับในอาทิตย์นี้เนี่ยสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะครับอยู่2อย่างด้วยกันอย่างที่1ก็คือทรัพยากรที่เป็นโค้ดหน้านี้ครับเดี๋ยวคุณครูจะอัพเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับในส่วนที่2ก็คือเป็น ภาพนะครับพื้นหลังก็ได้นะครับหรือจะเป็นภาพที่มันเป็นปุ่มก็ได้ครับ เมื่อพร้อมแล้วครับเราไปเข้าสู่หน้าต่างของการ ทำงานกันเลยครับ ในส่วนของหน้าต่างของการทำงานนะครับเราใช้ Adobe Flash Professional CS6 นะครับในเวอร์ชันที่ 3.0 สำหรับวันนี้เราจะมาสร้างคำถามนะครับจำนวน 3 คำถามด้วยกันนะครับพร้อมกับเฉลยคะแนนนะครับไม่ใช่เฉลยคะแนนพร้อมกับแต้มคะแนนที่เมื่อทำเสร็จแล้วจะมีการประกาศว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ อย่างที่1เลยก็คือเป็นการ เพิ่มทรัพยากรเข้ามา ในระบบการเพิ่มทรัพยากรทำอย่างไร ไม่ยากเลยครับ การเพิ่มทรัพยากรนะครับทำโดยการ ไปดึงมาใส่ได้เลย คุณครูมีทรัพยากรอยู่แล้ว ดึงมาใส่ใน ไลบรารีได้เลย ตอนนี้คุณครูดึงทรัพยากรมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือ เป็นคล้ายๆเป็นกระดาน แล้วก็เป็นภาพพื้นหลังครับ ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นครับ เด็กๆจะต้องสร้าง layer ขึ้นมาก่อน layer ที่ 1 ก็จะเป็น layer เกี่ยวกับ BG BG ย่อมาจากอะไร background ก็คือพื้นหลังนะครับ การสร้างชิ้นงานที่มีการแยก layer ที่ชัดเจนนะครับทำให้นักเรียนได้ทำงานได้อย่างคล่องแคล่วสะดวกทำไมจะต้องมีการสร้าง layer พื้นหลัง เดี๋ยวจะบอกให้ฟังครับ สมมติว่าคุณครูสร้าง layer พื้นหลังนะ กำหนดหน้ากระดาษให้ดีนะครับ ให้เท่ากันกับรูปภาพ
โอเค ตอนนี้คุณครูได้หน้ากระดาษ ที่พอใจแล้ว
ดูนะครับ สมมุติว่าเรากำลังสร้างชิ้นงานอยู่แต่มือมันลั่นครับ ดันไปเลื่อนภาพพื้นหลังครับทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเสียเวลามานั่ง ทำใหม่มานั่งอะไรใหม่ วิธีการง่ายๆครับ กด ที่มุมซ้ายล่างตรงนี้เลยครับ เด็กๆครับ มันจะมีเป็นปุ่ม อันที่1ก็คือเป็นปุ่มเปิดตาปิดตา อันที่2เป็นปุ่มล็อกครับ เราล็อกไปเลยครับ จะคลิกจะเลื่อนมากขนาดไหนมันก็ไม่เลื่อนครับ เราได้แล้วครับ ต่อไปครับสร้าง layer ที่2ครับ เป็น layer ของเกี่ยวกับปุ่มครับ BTN ครับ ปุ่มข้อความต่างๆ เราจะอยู่ใน layer นี้ และ layer สุดท้าย layer ที่3ก็จะเป็น layer เกี่ยวกับหน้าโค้ดครับ3 layer ต่อไปครับ วันนี้เราจะทำทั้งหมด3หน้า 3 หน้าก็จะประกอบไปด้วยหน้าแบบทดสอบ 1 2 3 และ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับเฉลยคะแนน กดคลิก layer หน้าที่ต้องการนะครับ F6 ไปเลยครับ 1 2 3นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คุณครูมีหน้าทั้งหมดกี่หน้าเอ่ย ตอนนี้คุณครูมีหน้านะครับทั้งหมด 1 2 3 4 4 หน้า หน้า 1 2 3 เนี่ย เป็นหน้าที่เกี่ยวกับคำถาม หน้าที่4เนี่ยเป็นหน้าเกี่ยวกับบอกว่ามีแต้มเท่าไหร่ ก่อนที่จะไปใส่โค้ดครับเด็กๆครับ เราต้องทำเนื้อหาให้เสร็จก่อน มาเริ่มทำเนื้อหากันเลยครับ ในส่วนของเนื้อหาครับไปเลยครับ ลากเลยครับ จุ๊บ ขยายยังไง ขยายด้านนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยจะดีไซน์อย่างไรให้ชิ้นงานของเราออกมาสวยงาม หรือจะกดขยายจากแถบนี้ก็ได้ครับ ด้านบนคุณครูก็ใส่เลข1ครับ มีเด็กนักเรียนบอกว่าครูขาครูครับ หนูทำเป็นข้อความแล้วค่ะแล้ว หนูมีความแปลกใจว่าทำไมข้อความที่มันเป็นตัวหนังสือของหนูเนี่ย มันมีความห่าง ทำไมมันไม่สวย มันมีอยู่นิดเดียวครับ มันมีจุดที่แก้ไขอยู่นิดเดียวครับดูนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณครูไปเอาคำถามมาก่อน
จบคำถามครับ
มันเป็นแบบนี้ครับเด็กๆครับที่ข้อความของเรามันไม่สวยเนี่ยดูนะ เพราะมันมี การเกิดขึ้นแบบนี้ครับ นั่นก็คือฟอนต์เห็นไหมครับ ข้อความที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นการเว้นวรรคที่ผิดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า มันมีสระนะครับที่เป็นตัวเว้นวรรคอยู่ฉะนั้นแล้ววิธีการแก้ไขก็คือ มาเลือกนะครับที่ฟอนต์นะครับหาฟอนต์ที่มันเป็นตัว T นำหน้าครับมันก็จะเป็นฟอนต์ที่มันเป็นภาษาไทยแหละนะฮะลองหาดู อันนี้ก็แล้วกันคอมพิวเตอร์คืออะไร โจทย์ข้อที่1ด้านบนแล้วก็ถามว่าคอมพิวเตอร์คืออะไร จากนั้นครับ
1 2 3 4สร้างโจทย์เลยครับข้อที่1ครูก็บอกว่าระบบการทำงาน สัก50
ย้ำนะครับเด็กๆนะ จำไว้ให้ดีๆเห็นกรอบสี่เหลี่ยมไหมครับ ห้ามให้มีกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยกว้างเด็ดขาดเลยทำไมที่ห้ามมีกรอบสี่เหลี่ยมกว้างเพราะว่าแบบนี้ครับเด็กๆมันจะไปกินพื้นที่ของที่เหลือนะครับพื้นที่ที่มัน ขยายกว้างออกไปแบบเนี้ยมันคือพื้นที่ของปุ่มนี้นะฉะนั้นถ้ามีปุ่มที่อยู่ด้านหลังนี้เนี่ยมันจะคลิกไม่ได้นะครับมันจะไม่ติดนะต้องทำการย่อนะครับย่อกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยให้มันพอดีกับภาพหรือข้อความของเรามันจะได้ไม่ต้องไปกินพื้นที่ของข้ออื่นนะครับสร้างเลยครับจำนวน4ข้อครับ
จบ ข้อที่2การคำนวณ เดี๋ยวให้มันชิดขอบสักนิดนึงมีการจัดให้เรียบร้อยครับ ครูก็ขออนุญาต speed วิดีโอไปนะครับเดี๋ยวมาดูตอนขั้นตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
มีการจัดให้สวยนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกัน 1. คอมพิวเตอร์คืออะไรนะครับ 2. แรมคืออะไร แล้วก็ 3 ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการลบไฟล์ คราวนี้เราได้คำถามพร้อมคำตอบแล้วครับ แต่เรายังไม่ได้ทำปุ่มนะ เรามาทำในหน้าที่ 4 ก่อนครับ ในหน้าสุดท้ายเนี่ยเราจะมีการบอกคะแนนครับ วิธีการทำหน้าสุดท้ายครับเด็กๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตก๊อปหน้านี้ไปด้วย ในหน้าสุดท้ายเนี่ยเฉลยครับ
แต้ม แล้วแต่เราดีไซน์เลยนะ คุณมีคะแนนรวมทั้งสิ้นครับ จบ
เดี๋ยวเราจะให้คะแนนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย จะให้คะแนนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย วิธีการก็คือ สร้างครับไปที่ text 2 ครับ แล้วทำการเลือกครับ ไม่ใช่เลือก แล้วทำการลากครับ ขั้นตอนถัดไปครับ ไปทำการตั้งชื่อให้ text 2 นะครับ ครูก็ตั้งว่า all ครับ A double L ครับ ฉะนั้นแล้วกล่องข้อความนี้จะมีชื่อเรียกว่า all นะครับ all มีขนาดสัก 100 เอา130 เลย ตัวสีแดง และอย่าลืมนะครับไปเปลี่ยนชนิดนะครับ ให้มันเป็น Dynamic นะครับ Dynamic Text ด้วยนะครับ แค่นี้เองครับ ตอนนี้เราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปครับเด็กๆครับ นั่นก็คือการทำให้มันเป็นปุ่ม เฮ้ย จะทำยังไงครูทำให้มันเป็นปุ่ม ก็ไม่ยากเลยครับ วิธีการก็คือเราก็ไปทำการคลิกขวาครับ แล้วกด convert to symbol ครับ ตั้งชื่อครับ อันนี้ก็เป็น choice 1ก็แล้วกัน C1 ครับ ก็ตั้งชื่อครับ C1 นี่ก็เหมือนกันครับ C2 ตอนนี้มี C ทั้งหมด 12 แล้วนะครับ เฮ้ยครู แล้วอยากจะกลับพอมาถึงหน้าสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้กลับมาเล่นใหม่อ่ะทำยังไงครับ ก็ไม่ยากเลยครับ ก็สร้างปุ่มเลยครับ ย้อนกลับครับ นะครับให้ play อีกสักรอบนึง ก็สร้างเป็นปุ่มครับ อย่าลืมนะเด็กๆนะ ย่อซะด้วยนะครับอย่าให้มันมีพื้นที่ไปบังของเนี่ยสมมุติว่าเห็นปุ่ม play ไหม ถ้าปุ่ม play เนี่ยไปบังทับเนี่ยเมื่อไหร่เอาเมาส์มาคลิกบริเวณเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คะแนนนะมันคือปุ่ม play นะครับฉะนั้นแล้ว พยายามอย่าให้มันเส้นมันทับกันนะครับ ก็ play ก็สร้างไปเลยครับ play 1เรียบร้อยครับขั้นตอนถัดไปเป็นการสร้างปุ่มพร้อมใส่ code ครับ จำไว้ดีๆแล้วไปตามขั้นตอนครับ1คือใส่ stop ครับ เมื่อมีการ stop แล้วนะครับ ค่อยใส่ชื่อปุ่มก่อนนะ มาทำการประกาศตัวแปรก่อนครับ ประกาศตัวแปรสกอร์นี้ให้มีการรับค่าเข้ามาให้เริ่มต้นที่มีแต้มเท่ากับ0นะครับ เอาไว้ด้านบน stop เลยครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ประกาศตัวแปรเสร็จแล้วครับแล้วก็สั่งหยุดหน้านี้ครับ ขั้นตอนถัดไปครับเด็กๆนะ วิธีการทำที่มันง่ายที่สุดแล้วก็จัดเรียงข้อมูลให้มันสวยนั่นก็คือเป็นการประกาศตัวแปรชื่อปุ่มให้หมดก่อนนะครับ เอาบรรทัดนี้ให้หมดก่อนนะ ปุ่มในหน้านี้เนี่ยมีกี่ปุ่ม1 2 3 4 4 ปุ่ม C1 จนถึง C4 นะครับก็ทำการประกาศตัวแปรให้หมดก่อนครับ ชื่อปุ่มครับ ชื่อปุ่มครับ C1 ครับ เมื่อกดฟังก์ชัน C1 ก็จะเกิดเป็นชื่อปุ่มฟังก์ชันว่า C1.1 ก็แล้วกัน มันมีทั้งหมด4ปุ่มก็ไปเลย C2 C3 C4 แล้วก็ไปเปลี่ยนครับ 2 3 4 2 3 4 เรียบร้อยแล้วครับเราทำการประกาศตัวแปรที่เป็นปุ่มนะครับทั้ง4ปุ่มเรียบร้อยแล้วต่อไปครับเป็นการสร้างคำสั่งนะครับว่าให้มันมีการเกิดฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันครับ คัดลอก แล้วก็มาใส่เลยครับ เริ่มต้นที่อะไรเอ่ย เอา C1 ก่อนนะ ฟังก์ชัน อันที่1 C1.1 เนี่ยเมื่อคลิกมาแล้วก็จะเกิดเป็น nextFrame ก็แล้วกัน nextframe nextFrame ครับแล้วไม่ต้องใส่หน้าครับ เรียบร้อยแล้วครับปุ่มคำสั่งฟังก์ชันของ C1 ครับ ก็เหมือนเดิมครับทำการคัดลอกเลยครับลูก C2 ทำยังไงครูอันนี้ C1 ให้ขึ้นมาก่อน จะได้ไม่มั่วครับ แล้ว C2 นะครับ C2 ก็ทำเหมือนกับ C1 เลยครับ คัดลอกครับวางครับ C2 ครับ C3 ครับ และสุดท้ายก็คือ C4 เรียบร้อยแล้วครับ แต่ครับมันยังไม่หมดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะต้องใส่ คะแนนให้ด้วยว่าเมื่อไหร่ถ้าคลิก ปุ่มที่มันเป็นข้อที่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องมีการบวกเพิ่มคะแนนครับ ข้อนี้ครับระบบคอมพิวเตอร์คืออะไรครับ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือ คอควายครับเครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ C1 2 3 ก็คือ C3 ครับ โค้ดของการเพิ่มแต้มบวกคะแนนเพิ่มนั่นก็คือ สกอร์ อยู่ไหนละ สกอร์บวกเพิ่มอีก2ครับ หรือ1ก็ได้แล้วแต่เลย เอาไว้ ใต้วงเล็บครับเอาไว้ในวงเล็บไม่ใช่ใต้วงเล็บขอโทษที นี่ครับ แบบนี้เลย นะครับ ข้อนี้ให้คะแนนเท่าไหร่ถ้า1คะแนนก็ใส่1ครับ ข้ออื่นก็ไม่ต้องให้คะแนนครับเสร็จแล้วครับเด็กๆครับเดี๋ยวครูขออนุญาตนำปุ่ม stop เนี่ยไปใส่โค้ด stop เนี่ยไปใส่ไว้ทุกหน้าก่อนเพื่อจะลองรันโปรแกรมดูนะครับไม่ให้มันเกิดการผิดพลาด ลองดูสิครับ ไม่ได้ครับ มันเกิดข้อผิดพลาดอยู่เยอะเลยครับ ข้อผิดพลาดอะไรข้อผิดพลาดก็คือมันไม่ควรมีจุดที่ชื่อ function นะครับอ้าวมันเป็นบทเรียนลองเอาจุดออกสิแล้วใส่อย่างอื่นแทนครูใส่ขีดก็แล้วกัน ลองดูว่าได้หรือเปล่าครับ โอเคเอาจุดออกมาแล้วครับเปลี่ยนเป็นขีดแทน อ่ะตอนนี้ได้ไหมครับได้ครับเห็นไหมครับการเอาจุดออกเนี่ยมันได้ครับแต่มันมีข้อผิดพลาดอีกก็คือในรายที่9 12 15และ19ครับเราไปดูกันว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกันบ้างสิ่งที่เราควรจะตรวจสอบดูก่อนก็คือไม่ควรจะมีจุดนะครับที่ function ที่ชื่อตัวแปรนะครับเพราะว่าอะไรครับการใส่จุดเนี่ยนั่นหมายความว่ามันจะมีการใส่คำสั่งถัดไปนะครับ มาดูข้อผิดพลาดต่อไปครับเขาบอกว่า ในรายที่9ครับเฟรมที่1เฟรมที่1รายที่9 12 15
ชื่อครับ ครูลองเปลี่ยนชื่อดูสิ เช่น ch1 ch2 ch3 ch4 ลองดูซิว่าได้หรือเปล่า
ได้แล้วครับ ได้แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ชื่อ function เนี่ยมันมีการตั้งค่าที่มันไม่เหมาะสม นะครับ มันไม่สามารถตั้งเป็นจุดเป็นสัญลักษณ์อะไรได้ ฉะนั้นแล้ว การที่จะตั้งชื่อ function ตั้งชื่อปุ่มห้ามมีสัญลักษณ์อะไรเด็ดขาดอยู่ในนั้นนะครับอ่ะได้แล้วครับ ลองดูสิครับ ระบบคอมพิวเตอร์ข้อใดถ้ากดอันที่1ก็ได้ครับ กดอันที่1ก็ได้ กดอันที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ อยากจะให้มันมีความ advance เข้าไปอีกก็ double click ครับ ก็ไปทำการเพิ่มว่าปุ่มเนี่ยเมื่อไหร่ที่ชี้ก็ให้มันมีการ over สักหน่อยหนึ่ง over คืออะไร over ก็คือการเพิ่มขนาดครับ ขยายสักนิดนึงจะได้รู้ว่า อ๋อ ไอ้ปุ่มนี้เนี่ย มัน มีการเอาเมาส์ไปชี้นะ ไปคลิกนะครับ สักนิดหนึ่ง เมื่อกี้ ครูน่าจะทำผิดนะ ลืมกด over กด F6 หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ขยาย โอเค F6 แล้วก็ขยาย มาดูสักหน่อยครับ นี่เห็นไหมครับ มันมีการ เปลี่ยนแปลง ว่าเอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง อ้าวเดี๋ยวเราไปทำแบบนี้กับทุกๆอันให้มันเสร็จดูก่อนครับ เดี๋ยวคุณครูจะขอ speed วิดีโอนะ
4 5 6 7 8มาทำการปรับปุ่มสักนิดหนึ่งจะได้รู้ว่าปุ่มนี้มันมีการขยาย อ้าวคุณครูลืมครับขออนุญาต
มาครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ดำเนินการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรามาอยู่ที่หน้าสุดท้าย นะครับ หน้าสุดท้ายครับใส่โค้ดอะไรอย่างไรนะครับ ไม่ยากเลยครับ หน้าสุดท้ายก็เหลือโค้ดนิดเดียวนะครับ เป็นโค้ดของการสรุปผล นะครับ ก็มาเลยครับ ก็ทำการคัดลอกโค้ดครับ แล้วมาใส่ครับ อย่าลืมว่าชื่อปุ่มอะไรครับการสรุปผล ไปดูชื่อปุ่มก่อน อครับ อครับ A L L เป็นการสรุปผลว่าปุ่มที่ชื่อ o เนี่ยมันเป็น .text นะครับ มันเป็น .text นะครับเท่ากับ string string คืออะไร string ชนิดของตัวแปรที่เป็นข้อความนะครับก็จะนำ score เนี่ยก็คือแต้มมาใส่เอาไว้ เดี๋ยวครู ใส่โค้ดปุ่มสักหน่อยมันมีปุ่ม play อยู่
Play 1 play 1หรือเปล่าครูไม่แน่ใจครับใช่ play 1ใส่ปุ่ม play 1ฟังก์ชันก็คือ back back 1ให้กลับไปหน้าที่1ครับ ลบออกก็จะเป็น nextFrame ก็อาจจะเป็น gotoAndPlay ก็ได้ ยังไงก็ได้ gotoAndPlay หน้าที่1
เรียบร้อยแล้วครับ เราลองมารันโปรแกรมกันดูว่าได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะมีการ error ทำให้โค้ดเนี่ยมันเพี้ยนหรือเปล่านะครับ ลองดูครับ test movie กด Ctrl Enter ครับ คอมพิวเตอร์คืออะไร รอบแรกเราลองคลิกแบบถูกทั้งหมดก่อนดีกว่านะครับ 3 1 1 ได้ 3 คะแนนครับ บางคนบอกว่าครู แล้วถ้าสมมุติว่า มันไม่ขึ้นคะแนนนะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ นักเรียนลองไปเปลี่ยนฟอนต์ดูนะครับ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีดูนะครับ บางครั้งที่มันไม่ขึ้นเพราะว่าฟอนต์อาจจะมีปัญหานะครับ อ่ะครั้ง ลองทดสอบครั้งที่2ครับ กดข้อที่ผิดครับ ผิด ถูก ผิดครับ จะได้สักกี่คะแนนเอ่ย1คะแนนครับ ถูกต้องครับ ครู มีแนวคิดว่าไม่อยากให้1คะแนน แล้วแต่เราเลยครับ อาจจะข้อนี้มันยากครับ สัก2คะแนน ข้อนี้สัก2คะแนน แล้วข้ออื่นเลยครับ ถ้าตอบผิดล่ะทำยังไงดี เฮ้ย ตอบผิดก็เป็นยังไง ก็เป็นลบเลย ลบ1คะแนน ก็ไม่เห็นจะยากเลย ตอบผิดก็ลบสิ ตอบผิดลบ ตอบถูกบวก2ตอบผิดลบ1ลองมาดูกัน ตอบถูกให้หมดก่อน ถูก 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 ได้6คะแนน เอาใหม่ครับ ถูก ผิด ถูกเนี่ยจะได้เท่าไหร่ มันผิด1ข้อ ได้3ทำไมเอ่ย ตอบถูก 2 ผิด1ก็เหลือ3ถูกต้องแล้วครับ ฉะนั้นแล้วครับเด็กๆครับ ก็ลองไปสร้างเป็นชิ้นงานของตัวเองนะครับ ในการทำโจทย์ทำเป็นข้อความคำถามนะครับ แล้วก็ส่งมายังคุณครูนะครับ เพื่อจะมาโชว์ของกันว่าของใครทำสวยของใครทำดีของใครทำได้สุดยอด แต่ครับกำหนดว่าให้นักเรียนเนี่ยทำแค่คนละ3คำถามเท่านั้นนะครับ ไม่เกิน3คำถามนะครับ เอาไม่ต้องมากครับ เพื่อจะดูว่าความเข้าใจสามารถทำได้หรือเปล่าสำหรับนักเรียนคนไหนนะครับที่มีข้อสงสัยสามารถทักมาสอบถามคุณครูได้นะครับทาง Facebook ส่วนตัวสำหรับโค้ดเนี่ยจะมีให้ไว้ด้านใต้ของคลิปวิดีโอแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ